สวัสดีค่ะพี่มาจากที่มาชัยวัวชนแดนใต้นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านนาเดิมที่จะทำการชนในวันที่1วันที่2ธันวานี้นะคะ ตัวที่ท่านเน้นที่หน้าจอนี่คือโคโนตระกูลเพชรหรือว่ากากเพชรนะคะชิงเงินรางวัลกันที่300,000 บาทสวัสดีค่ะน้องสาวค่ะสวัสดีค่ะพี่เบ้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่มาจากที่มันชัยวัวชนแดนใต้ค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันมั่ง
ชื่ออ้อยค่ะ
ชื่อทิศครับ
มาจากขายโคไหนกันคะ
ขายโคเมียสั่งได้ค่ะ
ขายโคเมียสั่งได้นะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
โนตระกูลเพชรค่ะหรือว่ากากเพชร
โคโนตระกูลเพชรหรือว่ากากเพชรนะคะกากเพชรอายุกี่ปีแล้ว
5-6 ปีค่ะ
เขาเป็นทายาทตัวได้สาบไหมคะ
เมมันจะรู้เลยครับโผนไม่รู้ครับ
แม่นี่คือจาโรเล่แต่พอไม่สาบนะคะ น้องเขาผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้งคะ
3 ครั้งค่ะ
ครับ
3 ครั้งล่าสุดที่ชนะได้มา
เปประเทศ
เพประแซงค่ะ
เพชรที่ปาแซงรอบนี้ให้แกมือไม่หนาเดิมนะคะต่างชนของเขาแบบไหนตัวนี้
ค่ะ ขึ้นค่ะ
ขึ้นอย่างเดียวครับ
ชนขึ้นอย่างเดียวเลยวันชนใจข้อเดิมข้อต่อ
เข้าโต๊ะครับ
ข้อต่อค่ะ
ข้อต่อนี่ไส้ดอนไหม
โดนครับ
โดนค่ะ
ดอนอยู่สำคัญไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ครับเพลงวินครับ
ไม่เลยนะ เถ่งเพนผ้าเดินอยู่วันกิโลได้ดอนแบบนี้
ต้องนำลูกครับ
2-3 โลเริ่มบอเริ่มป้อนเลยไหม
ยิงนะครับ โคตรเลยครับ
ป้อนแล้วติดโครอบนี้มาน้องเขาซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้วนี่
100%ค่ะ
ถ้าเขาเรียกชนตัวเช้าได้ไหม
ได้ครับ
ปลอมค่ะ
พร้อมนะอยากให้ฟ้าตึง FC ผู้ติดตามกล้องน้องก็สักนิดนึง
ก็เป็นกำลังใจให้กากเพชรด้วยนะคะ
ค่ะ
แจ้งเกิดแน่นอนค่ะรอบนี้
มาเป็นในใจเชียร์ค่ะให้น้องแก้มือไม่เอาเบี้ยวใช้รับขายขอขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้าเยี่ยมกอกที่ในฟ้าสมัติกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ